สวัสดีค่ะ เจอกันกับโค้ชเกตนะคะ มื้อเที่ยง เรามาเจอกันเช่นเคยวันนี้มาก่อนเวลานิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราทำ2เมนูเนาะ วันนี้นะคะก็สวัสดีแม่ๆทุกคนนะคะ เที่ยงนี้ก็แนะนำตัวก่อนนะคะ โค้ชเกตนะคะ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวลูก2อายุ34 ปี อดีตเคยอ้วนหุ่นพังหลังคลอดค่ะ แล้วก็ได้มาปรับเปลี่ยนการทานนะคะใหม่นะคะ โภชนาการอาหาร 80% นะคะ เน้นในเรื่องอาหาร 80% แล้วก็ ออกกำลังกายภายในบ้าน 20% นะคะ แล้วก็ใช้ตัวช่วยผลิตภัณฑ์ของ Herbalife นะคะ จนสามารถลดน้ำหนักได้ 20 กิโลภายใน 4 เดือนนะคะ คือหลักๆหัวใจหลักของการลดน้ำหนักหรือว่า ไขมันเนี่ยก็คือเป็นอาหารหลักๆนะคะ วันนี้ก็เราก็จะมาแนะนำนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วรบกวนกดเลิฟกดไลค์หัวใจรัวๆแล้วก็แชร์ให้หน่อยนะคะ วันนี้มาแนะนำเมนูอาหารนะคะ เป็นเมนูอาหารที่ ทำง่ายสะดวกด้วยนะคะ แม่ๆหลายๆคนที่อยู่คอนโดเหมือนโค้ชเกตนะคะ ก็สามารถที่จะ ทำได้นะคะ ทำได้เลย ขอเช็คเสียงดูก่อนว่าเสียงมาหรือยัง โอเค เสียงสัญญาณมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ แชร์ก่อน แชร์ไปที่เฟซส่วนตัวก่อนนะคะ จะบอกว่าระบบเผาผลาญดีมาก ยังไม่ทำอะไรเลยเหงื่อแตกพักๆๆๆนะคะ อายุเซลล์แค่ 19 ปีนะคะ คือจะบอกว่าตอนแรกอะเราก็จะทำเมนูเมื่อเช้าอะไปได้กล้วยมานะคะ กล้วยมาเราก็จะทำเมนู มื้อว่างนะคะ มีไข่มีขนมปัง ซื้อขนมปังมานะคะ ขนมปังซื้อมาแถวหนึ่งค่ะ ลูกชายกินหมดนะคะ เหลืออยู่ไม่กี่แผ่น ฉะนั้นก็คือจะทำได้นิดเดียวนะคะ เมนูจะไม่ได้เมนูแบบ เยอะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ วันนี้เริ่มแรกนะคะ เราก็จะทำเมนูมื้อว่างก่อนนะคะ ทำเมนูมื้อว่างเสร็จเราก็จะ ทำเมนูมื้อเที่ยงนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนจอย เพื่อนจอยมาแล้วเนาะ รบกวนแชร์ให้เราหน่อยนะคะ วันนี้ทานอะไรคะมื้อเที่ยง เรามีขนมปัง นะคะ เรามีขนมปังเดี๋ยวเราจะทำ ขนมปัง <laughs> ไบเบิ้ลกินของแม่หมดเลยอ่ะ แล้วอยู่3แผ่น ดูสิซื้อมาแถวหนึ่งกินหมดเลยนะคะ ลูกชายฉันกินหมดเลย เหลืออยู่3แผ่นจะทำได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาแนะนำคร่าวๆนะคะ ว่าทำยังไง เป็น เมนูมื้อว่างนะคะ ขนมปังนะคะ ขนมปังแล้วก็มีกล้วย มีขนมปังมีกล้วย แล้วก็มีไข่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น กล้วยนะคะ กล้วยใบเล็กนะ ไม่ใช่กล้วยเซเว่น เพราะว่าอันนี้เราซื้อมาเป็นหวี ก็กล้วยใบไม่ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าถ้าเราเลือกกล้วยใบใหญ่ กล้วยใบใหญ่มันก็จะขนมปังมันก็ไม่ได้แผ่นใหญ่เนาะ เราก็จะใช้กล้วย อันดับแรกนะคะ ขนมปังเนี่ยเราอ่ะจะทำให้มันเป็นแบนๆก่อน ทำให้มันเป็นแบนๆแบบนี้นะคะ เราก็จะบีบให้มันเป็นแบนๆแบบนี้ ล้างมือแล้วนะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะ ใส่กล้วยไปนะคะ ใส่กล้วยไปเพราะว่า เราจะเอาเป็นไส้กล้วย ไส้กล้วยแอปเปิลหรืออะไรก็ได้ผลไม้ที่เราต้องการที่เราชอบนะคะ เราก็จะ ใส่กล้วย เป็นกล้วยนะคะ เราก็จะ หั่นใส่ อันนี้เป็นเมนูมื้อว่างที่แนะนำเลยนะคะแนะนำให้ทานมื้อช่วง บ่ายสอง ช่วงแบบอินซูลินน้ำตาลเราเหวี่ยงนะคะ บางคนก็จะชอบกินของหวานหรือว่าชอบกินแบบ น้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็กิน ที่มัน ไม่หวานมากนะคะ ลด การชะลอดูดซึมน้ำตาลในเลือดช่วงเที่ยงของเรานะคะ เราก็จะใส่กล้วยเข้าไป ในขนมปัง2แผ่น นะคะ ข้างในก็จะเป็นกล้วยนะ กล้วยอยู่ข้างในลูกหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมปังที่เรา จะเอาไป ทอด โอเค ก็จะได้แค่ ขนมปังมีอยู่3แผ่นเนาะปกติอะสวัสดีค่ะพี่ขวัญใจสวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามานะคะจะบอกว่าเหงื่อออกเยอะมากเลยรู้สึกร้อนมากมันอบอ้าวเพราะว่าเมื่อตอนสักประมาณชั่วโมงหนึ่งอะฝนตก เดี๋ยวขอไปเปิดเอาลมก่อน โอเคค่ะมาแล้วนะคะมาแล้ว มิวขึ้นมาค่ะเมนูพี่กำลังรังสรรค์เมนูรอน้องมิว ขนมปังเหลืออยู่3แผ่นมิวไบเบิ้ลกินหมดเลยซื้อมาแถวหนึ่งกินหมดเลยจ้าเหลืออยู่3แผ่นจ้าก็เลยได้แค่นี้นะคะ อันนี้เป็นเมนูมื้อว่างนะคะ เที่ยงกันแล้วทานอะไรกันบ้างเอ่ยนะคะ เม้นเมนูมาให้หน่อยนะใครที่อยู่ตอนนี้ทานอะไรกันเอ่ยเดี๋ยวโค้ชก็จะแนะนำให้นะคะว่ามื้อเที่ยงเนี่ยทานปริมาณเท่านี้โอเคไหมนะคะ work หรือเปล่าครับเยอะเกินไปหรือเปล่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณโอ สมบุญหญิง อ่านผิดหรือเปล่าอ่านผิดขออภัยนะคะ น่าจะคุณโอนะคะค่ะคุณโอสวัสดีค่ะยินดีที่รู้จักนะคะมาดูโค้ชทุกวันเลยใช่ไหมกะเพราอกไก่ไข่ต้มผักสดโอเคเลยอกไก่ work มากเลยค่ะไข่ต้มด้วยผักสดด้วยมีผักด้วยแนะนำให้ทานผักทุกมื้อนะคะ work มากเลยโอเคค่ะ อันนี้ลดน้ำหนักหมดลดน้ำหนักอยู่ใช่ไหมคะ กะเพราอกไก่ไข่ต้มคุณโอทาน ได้เลยค่ะ work มากนะคะทำเองหรือเปล่าถ้าทำเองก็โอเคเลยนะคะถ้าไม่ทำเองก็เป็นเมนูที่ work กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ เราก็จะ เช็ดก่อน เสร็จแล้วนะคะเราก็จะ ตั้งเตาก่อน เดี๋ยวเราจะเอาขนมปังเราไปเวฟดีกว่านะคะเพราะว่าเราเวฟดีกว่าเพราะว่าเราจะไม่ทอดเพราะว่า มันขาดเนยที่จริงมันต้องมีเนย เดี๋ยวเราจะเอาไปเวฟดีกว่า ก็สามารถที่จะใช่ค่ะทำเองโอ้ทำเอง work มากเลยค่ะทำเองโอเคมากเลยนะคะถ้าทำเองเราสามารถที่จะ เหมือนกับว่ารู้ได้ว่าเฮ้ยมันไม่มีผงชูรสนะคะแล้วมันเรามั่นใจได้ว่าเรากินเราทำเองเรากินเองเนี่ยมันปลอดภัยมากกว่านะคะเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวเรา จะบอกว่าตั้งไฟไว้นะคะเดี๋ยวเราจะ กระเทาะไข่เพราะว่าวันนี้นะคะเราทำไข่เจียวดอกโสนค่ะ มื้อเที่ยงของเราไข่เจียวดอกโสนนะคะ ไข่เจียวดอกโสนดอกโสนมีประโยชน์นะคะดอกโสนเนี่ย เป็นพืชตระกูลดอกที่ มีแคลเซียมนะคะจะบอกว่า ถ้าเป็นผู้หญิงเราหรือว่าผู้ชาย อายุเราจะใส่ไข่ไป5ฟองเลยนะคะหมดเพิ่มกล้ามเนาะโฮสเกตหมดเพิ่มกล้ามเราต้องกินโปรตีนให้ถึง คือจะบอกว่าตั้งแต่อายุเรา1 ถึง 30 ขวบเนี่ยเราจะ มีที่เก็บสต็อกแคลเซียมในร่างกายของเราใช่ไหมคะร่างกายของเราเนี่ยก็คือจะมีแคลเซียมนะคะจะมีปริมาณแคลเซียมไม่ว่าจะเป็นกระดูกหรือว่าสะสมในส่วนต่างของร่างกายคือจะมีแคลเซียมที่แข็งแรง ข้าวมีค่ะมาได้เลยน้องหมิวพี่เกตมีข้าวไรเบอรี่เสร็จแล้วทีนี้ พออายุเรา30เกินปั๊บเนี่ย แคลเซียมที่เราสะสมไว้ตั้งแต่เด็กอะค่ะมันจะถูกดึงออกมาใช้นะคะ ถูกดึงออกมาใช้แล้วก็ ถูกดึงออกมาใช้จะเห็นได้ว่าบางคนหกล้มหรือว่า พลิกแพลงหรือว่า ประสบอุบัติเหตุอะไรเงี้ยกระดูกจะแตกหักเปราะบางมากเพราะว่าคนไทยเนี่ย รู้สึกว่างานวิจัยว่าติดหนึ่งใน อันดับของ คนที่มีกระดูกพรุนเยอะมากที่สุดนะคะซึ่งเป็นโรคกระดูกพรุนเยอะมากที่สุดเลยคนไทยนะคะฉะนั้นคือเราต้องเล็งเห็นความสำคัญของแคลเซียม ฉะนั้นคืออันนี้ดอกโสนนะคะ ดอกโสนซื้อมา10 บาทเนาะ ตลาดข้างคอนโด เราก็จะเลยเอามาทำนะคะ มีคาร์โบไฮเดรตมีโปรตีนด้วยนะดอกโสนเนี่ยซึ่งมีสารอาหารครบ5หมู่เลยนะคะ เราล้างเสร็จแล้วเราก็จะเอามา ไข่เจียวดอกโสนค่ะง่ายๆเลยเมนูมื้อนี้ แล้วก็เราจะใส่ ไขมันน้ำมันดีนะคะเป็น เราจะใส่ทอดไข่เราก็จะใช้น้ำมัน มะพร้าวนะคะในการทอด เราก็กินทอดผัดเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะแต่ว่าเราแค่เปลี่ยนน้ำมันเฉยๆนะคะ แล้วส่วนผสมของไข่เจียวของเราก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็น เหมือนเดิมค่ะขวดเดิมนั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นซอสหอยนางรมโลโซเดียมนะคะ ยี่ห้อเพียวไร เราไม่ได้ค่าโฆษณานะแต่ว่าเรากินของเขาว่ามันก็โอเคอะไรเงี้ย เราก็ใส่ไป นิดนึงนะคะเราก็จะไม่ปรุงเข้ม ในระหว่างรอให้กระทะของเราร้อนนะคะเราก็จะ คนไข่กับดอกสโหน่ให้เข้ากัน อันนี้ทำเผื่อน้องหมิวนะ <laughs> ขอข้าวกินหน่อยค่ะมาสิคะขึ้นมาสิคะ ขึ้นมาเลยนะคะคีย์การ์ดก็มีนะคะมาได้เลยนะคะ ก็ เดี๋ยวเราก็จะมาทานข้าวเที่ยงด้วยกันกับ น้องหมิวเป็น member ของเราเองนะคะนางลดไป4 กิโลแล้วนะคะ เนาะ ไปต่อให้ได้10 โลนะน้องหมิวเปลี่ยนใหม่ปีใหม่คนใหม่หุ่นใหม่นะคะ กระทะเราเริ่มร้อนแล้วเราก็จะ บอกว่าใหญ่มากเลยนะคะนี่เป็น มันจะเป็นไข่เจียวดอกสโหน่หรือว่ามันจะเป็นผัดดอกสโหน่เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เยอะมากเราก็จะเทใส่ลงไป หอมมาก หอมทะลุหน้าจอเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะดูก่อนว่า ขนมปังของเราที่เราทำไปแล้วมันลักษณะหน้าตาเป็นเยี่ยงไรโอ้หอม หอมมากเลยอะนะคะนี่เนาะ หอมมากหอมทะลุจอหอมทะลุจอไปเลยไหมคะ สวัสดีค่ะพี่ซางนะคะมื้อเที่ยงวันนี้นะคะแนะนำเมนู มื้อว่างกับเมนูเที่ยงนะคะเป็นไข่เจียวดอกสโหน่ นะคะก็ เดี๋ยวเราจะรอให้ไข่มันเซ็ตตัวนิดนึงนะคะว่า มันจะเป็นแผ่นที่สวยงามมากเวอร์เดี๋ยวมันยังไม่สุกดีนะคะ โอเค เดี๋ยวรอให้มันเซ็ตตัวก่อน เราจะเพิ่มไฟอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้เนาะมันกำลังแบบ ระอุสุกจากภาย ในสู่ภายนอกอุ๊ยเหมือนจะได้กลิ่นไหม้ๆอ้าวงานเข้าแล้วทีนี้ เดี๋ยวเราจะพลิกกลับก่อน Oh my god ไข่เจียวดอกสโหน่ รอให้มันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งนะคะ
ใจเธอนั้น จะเหมือนดวงดาวที่คอยนี้
มันจะกลายเป็นผัดไข่ดอกสโหน่หรือเปล่าคะเนี่ย ก็ได้อยู่นะ ก็เป็นเมนูที่แบบ เราสามารถ adapt apply นะคะ ถ้าทานกับข้าวได้ไหมก็ทานได้นะคะ ข้าวก็ปริมาณ1 ทัพพีนะคะ แล้วก็ เราก็จะได้สารอาหารครบ5หมู่ ไข่ก็เป็นโปรตีน ไข่แดงก็ไขมันดี ดอกสโหน่ก็เป็นวิตามินเกลือแร่นะคะ
งั้นขอให้อารมณ์ดีหัวดีสุขภาพดี
มื้อนี้ก็จะเป็นมื้อที่ครบ5หมู่ คือแนะนำให้ทานอาหารให้ครบ5หมู่ เพราะว่าร่างกายของเราจำเป็นต้องรับสารอาหารนะคะ ครบ5หมู่ มันก็เป็นไข่เจียวนั่นแหละ แต่ว่าดอกสโหน่เรามันเยอะเกิน มันก็เลยไม่เป็นแผ่นนะคะ มันก็เลยไม่เป็นแผ่น มันก็เลยเป็นแบบ ไข่ตั้ง5ฟองเนาะ แล้วก็ดอกสโหน่ ตั้งถุงหนึ่ง แล้วก็ เรากำลังเคลียร์ตู้เย็นของเรานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เราจะไม่อยู่ไปต่างจังหวัดเนาะ ก็เลยจะต้องเคลียร์ตู้เย็นให้หมด ว้าว แลดูสวยงามน่ากินมากๆเลยค่ะ หอมมากเลย หอมทะลุจอกันเลยทีเดียวนะคะ ใครทานอะไรมั่งมื้อเที่ยงเม้นมาให้หน่อยนะคะ ว่าทานอะไรมั่งเดี๋ยวแนะนำให้นะคะ ว่าทานอะไรมั่งพี่ขวัญใจวันนี้ทานอะไรคะ พิมพ์มาให้หน่อยนะ ว่าทานอะไร ก็จะเจอกับโค้ชเกตทุกวัน จันทร์ถึงเสาร์นะคะถ้าติดภารกิจเดี๋ยวก็จะบอกก่อนล่วงหน้ามาว่า ไม่สะดวกหรือว่าติดธุระอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไม่ได้มาไลฟ์ตอนเที่ยงแต่ว่า โค้ชเกตจะทำงานอยู่ที่บ้านนะคะที่คอนโดเนาะก็เป็นสถานที่ทำงานของเราเราก็จะ ทำที่นี่ นะคะอันนี้คือส่วนหนึ่งของงานนะงานที่ดูแลตัวเองงานที่ดูแลผู้อื่นงานที่เราแบ่งปันผลลัพธ์ผู้อื่นแบ่งปันสิ่งที่ดีให้กับผู้อื่นนะคะสู่สังคมนะเป็นงานที่ดีเนาะเป็นงานที่ work มากเลยอะ โอเคสุกแล้วนะคะ เราก็จะปิดเตาก่อน ปิดเตาแล้วทีนี้เราก็จะบอกว่าร้อนมากมาก เราก็จะใช้ชามของเราใบเดิมนี้แหละค่ะ รอไข่เราสุกแล้วนะคะ ไม่แล้วค่ะโอ๊ยไม่ไหม้ ไปเที่ยวไหนอ๋อ ไป เราจะไปถ่ายงานที่พัทยาวันศุกร์นะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็คือจะไปถ่ายงานที่พัทยานะ ไม่ไหม้นะนี่มันสุกแล้วหมิวนี่น่ากินไหมหอมมากจะบอกว่าหอมมาก วันศุกร์นี้จะไปเที่ยวทะเลนะไปไหม ไปด้วยกันไหมเพื่อนจอย ไปทะเล อยากไปเกาะทะเลร่างกายต้องการทะเลอะไรอย่างนี้ นี่สุกแล้วนะคะมันไม่เป็นผัดนะมันก็ยังเป็นทอดไข่เจียวดอกสโหน่นั่นแหละจะบอกว่า หอมมาก น้ำลายไหลแล้วว่าเดี๋ยวเราก็จะไป ทานข้าวก่อนเนาะเพราะว่า เดี๋ยวเราจะ ไปหา member เรานะคะแล้วก็ ฝากไปด้วยนะคะเมนูนี้เนาะเมนูไข่เจียวดอกสโหน่นะคะพืชตระกูลดอกทั้งหมดนะคะมีแคลเซียมหมดเลยว่าจะเป็นดอกแคดอกสโหน่ดอก ฟักทองดอก อุ้ยดอกอะไรทั้งหมดเลยเราสามารถทำอาหารกินได้ที่เป็นธรรมชาตินะคะแล้วมันมีแคลเซียมมีฟอสฟอรัสนะคะแล้วก็ยังมีโปรตีนมีคาร์โบไฮเดรตด้วยฉะนั้นก็คือฝากไว้นะคะเมนู ที่ง่ายๆสะดวกทำได้ที่บ้านนะคะไม่ยุ่งยากอะไรเลยเนาะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะคะที่อยู่ด้วยกันจนเริ่มต้นจนจบเลยนะคะแล้วก็ น้ำลายไหลเนาะ หิวข้าว เราก็จะทานข้าวก่อนนะเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้วันพฤหัสใช่พรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำเมนูอาหารอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ก็ต้องจากลากันไปแล้วขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวมาเจอโค้ชเกสใหม่ถ้าสมมติว่า กินน้ำพริกกะปิด้วยได้ไหม <laughs> น้ำพริกกะปิ ใช่มันเหมาะมากเลยใช่ไหมที่แบบเราต้องทำน้ำพริกกะปิแต่ว่า ไม่รู้ว่าน้ำพริกกะปิไม่รู้ว่ากะปิมีหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะถ้ามีเดี๋ยวก็จะทำแต่ถ้าไม่มีก็จะกินแบบนี้แหละกินคลีนง่ายๆนะคะเพราะว่า น้ำพริกกะปิมันเข้ากันใช่ไหมน้ำพริกกะปิกับไข่เจียวดอกโสนใช่ไหม อ๋อ โอเค น้ำพริกกะปิ จอยน้ำพริกกะปิมาโอเคไหม อันนี้มีน้ำพริกกะปินะคะก็จะเป็นไข่เจียวแบบนี้แหละเนาะแล้วก็กินง่ายๆกินคลีนนะคะไม่ยุ่งยากอะไรวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาอยู่ด้วยกันจนเริ่มแรกจนจบเลยเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ